ฮัลโหล
ครับได้ยินไหมพี่ตอด
ได้ยิน
เต็มไหมเนี่ย
ไปหาผู้หญิงไอ้เหี้ย เล่น
ครับ
เอ้ยหน้าตาเหมือนกันพี่น้องกันปะเนี่ย
ชื่ออะไรครับนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่น้องกันปะเนี่ย
สวัสดีครับอย่าเพิ่งปัดได้ไหม เปลี่ยนโอ้
หาหาผู้หญิงไม่มีเลยว่ะจะเจอไหมเนี่ย
เออเออมันเนี่ยมึง
มันกำลังจะด่าพ่อเลย ไอ้เหี้ยคำปัดมึงหนี
สวัสดีครับชื่อแรมนี่
สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยสเปคมึงเลย
พี่ stream ปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
พี่โม
แล้วก็ให้
พี่เออเองเองเองอายุเท่าไหร่
อายุสิบห้าครับ
เฮ้ยไม่ใช่ตอนนี้สิบหกจะสิบเจ็ด
ตอนตอนนี้สิบหกจะสิบเจ็ดแล้ว
เออต้องเป็นรุ่นใหญ่นี่ยังไงแหละ
กดโก
หนูมีอะไรหนูมีโทรศัพท์มาให้ดู
ไหน
แพงมากแพงมากเฮ้ย
ไหนเขาอวดโทรศัพท์
แอบเห็น
โทรศัพท์เลยแบบ
เขาจะบอกว่ามึงเด็กน้อย
เก็บอาการไม่อยู่แล้วอ่ะลูก
จะว่าผมเด็กเหรอถามดิ
พี่ด่าผมเด็กกว่านี้
พี่ว่าพวกหนูอายุเท่าไหร่
สิบสอง
ไม่ใช่
เท่าไหร่ล่ะถามเขาดิ
เท่าไหร่ล่ะสิบสาม
สิบหก
เอาเป็นน้องพี่อีก
เป็นน้องพี่อีกพี่สิบเจ็ดแล้ว
ต้องนั่งกอดอกด้วยซอยมึงนั่งเหมือนเด็ก
เออ
หนูมีแฟนยังนี่
ไม่มีพี่ไม่มี
อ๋อโอเค
แล้วอยู่จังหวัดอะไรเขาว่า
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ยครับนี่
อยู่สระบุรีค่ะพี่อะ
พี่ผ่านบ่อยบอกไปดิ
พี่ผ่านบ่อยนะ
พี่ที่ไหนล่ะ
ฮะ
พี่อยู่จังหวัดอะไร
อยู่กรุงเทพขับรถเล่นจะไปถึงสระบุรีอ่ะ
ตลกป่ะพี่
ตลกจริงพี่ขับรถประจำ
เออ
พี่โน่อะพี่ขับอ่ะ
งง
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
ไปชื่อซื้อคอมอะไรนี่ครับคอมซื้อร้านไหนนี่
ทำไม
ถามถามไม่ดีตบ
อ่า
ร้านไหนเนี่ย
เปลี่ยนเลย
คอม
คอม
คอมที่ผมใช้อยู่หรือว่าคอม
ซื้อร้านไหนซื้อร้านไหน
เออ
ผมซื้อ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอสตูดิโอ
ไป
เฮ้ยยังเจเนี่ยโอ้ยยังเจ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เอาแม่งมากูปะมึงมากูปะ
แหล่งใต้กันวันนี้มันคนใต้เหมือนกันนะ
มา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 
มาพอเมื่อเจ็บเปรตหัวดอมึงไอ้กาทุน
เออ
เปรตมากูเดียวมาเดียวหัวดอเปรตมาเดียว
เออ
พี่นี่
เออ
คนนี้
เด็กใต้ป่ะเอาดิ
เอ้ยคนใต้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าเหมือนแลนเลยนะ
ฮะ
เอ่อหน้าหน้าเหมือนแลนเลย
แลนอะไรวะ
เรียนวิวัฒน์วงศ์ตระกูลวะ
นี่มัน แลนแลนวิวัฒน์แลนวิวัฒน์วงตระกูล พี่พี่พี่เต็มไหมพี่พี่ขาดทุน ช่วงนี้ขาดทุนไหม
อยากได้
ไม่ค้านไม่ค้านหุ้นนะ
เออมันแหล่งใต้ว่ะ
ร้อยไหมพี่ร้อยไหมพี่ร้อยไหม
ไม่ร้อยไม่ร้อย
อย่าทำร้อยนะอย่าทำร้อย
ไม่ทำร้อยอ่ะ
มาช็อต
ยังไงอย่าร้อยอ่ะ
ช็อตอะมาเที่ยวมึงมาที่เปรตมากู
มาดิเย็ดแมม
เด็กอย่าแม่มเลยแม่มพูดชัดๆเลย
เอ้ยเอาเมาส์ออกดิเอาเมาส์ออกดิมองไม่
มึงอะ
อ่ะจับกูใครตีมึงอ่ะ
เดี๋ยวกู
มึงอะจัดเป็ด
จีดยนต์ไรบ้านนี้เดี๋ยวตา
เออ เรียกซิปโป้ไม่คงไม่ขีดเลย
มาเทียมาเทียเดี๋ยวกูตบ ตบฟันหักเดี๋ยวบ้อง
มาดิมาดิมา มามาอย่าร้อยนะเอง
แม่งแหล่งกันว่ะ
เป็นเด็กอะอย่าร้อยอะ
มันมันไม่ใช่คนใต้เลย คนปัดว่ะ
เขาไม่อยากกินหมาเด็กหรือเปล่า
อุ้ยสวัสดีครับชื่ออะไรครับนี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยสูไม่ทันไอ้เหี้ย ไอ้ซอยมันจะหาคนสวยให้อุ้ยนี่แหละนี่แหละ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะน้อง
อะไรครับนี่พี่
อะไรผมสิบแปดแล้วบอกดิผมจะสิบ
ชื่อพี่ชื่อ
อะไร
แปดแล้ว
เนยเพื่อนพี่ชื่อคอมปัส
ครับผมผมจะสิบแปดแล้วนะ
หาแฟนอยู่ตอนนี้บอกไปดิ
แฟนอยู่ครับจะสิบแปดละ
อืมน้องสู้ๆพี่เออสู้ๆน้องเออสู้ๆน้องเออสู้ๆเพื่อน
เห็นไหม
เพื่อน
พี่เมาป่ะเนี่ยถามดิ
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเมามันดิเพื่อน
ไม่เมา ไม่เมาอ่ะเพื่อน
เมาแต่
แล้วหน้าเพื่อนเขินอะไรเนี่ยแดงเชียว
หน้าเพื่อนเขินอะไรนะเพื่อนแดงหมดแล้ว
โนโน <laughs> มาร์กหน้าเพื่อนมันคือมาร์กหน้าเพื่อน
อ๋อเมาหน้า
เรียนไหนเนี่ยเรียนไหนถามดิ
เรียนไหนนี่
เออนี่แหละนี่แหละไอ้หยก
โอ้ยไลฟ์ฝันไร้ลงทานมันนี่พี่ฝันไร้ลงทานมันนี่โอ้ยเล่น
พี่หยกวะเนี่ยถามดิพี่หยกวะเนี่ย
Free Fire มันอะ Free Fire หรือ อาร์ โอ วี น่ะ
เออเจอไอ้ควาย
หนึ่งหนึ่งกับกูเปล่าไอ้เหี้ยมึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่า
มา
Free Fire กูให้หมดนั่นน่ะ
เกมมาน้อย
อาร์โอ วี กูให้หมดอ่ะ
มึงเข้าเกมมาเด็กน้อย
มึงมาดิเด็กน้อยเหี้ยอะไรสิบแปดเลยควายเหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้เด็กเนาะ อย่าอย่าปั่นนะอย่าปั่นนะอย่าปั่นนะมึงเอากูไหมล่ะ
มึงเอา
ถามเลย
เหี้ยฟันมึง
กูไปน่ะกูเห็นแม่มึงเป็นกะหรี่อยู่แถวสำเพ็งอ่ะ
หมดเลยอะ เพลงแม่งเนี่ยแม่งโดนเย็ด
ไอ้เหี้ยอ้วนฝันไร้ลงทานเหี้ย
ไร้พ่อมึงทาน
อะไรมึงอะเหี้ยอะไรมึงอะ
ไม่มึงมึงมาคุยใกล้กล้องดิบอกดิ
เหี้ยอะไรอ่ะก็หลายฝัน
อะไรนะขอคุยกับคนถือกล้องดิ
เฮ้ยแม่คุยใกล้ๆกล้องดิมึงมึงเดินมาดิ
คุยใกล้ๆกล้องดิหันหน้ามาดิเอาใกล้ๆกล้องอ่ะเอาหน้าใกล้ๆ
เฮ้ยมันมาว่ะ แม่ทำเป็นดูดบุหรี่
ไปแม่งเลย
จะถีบหน้า
มาว่ะมึงบอกไปเลย
มาไหวเหี้ย
นี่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 ทีเด็ด
โอ้สวัสดีครับ
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
ครับสวัสดีครับ
ทีเด็ด
สวัสดีค่ะ
แต่ทำนี่พี่
น่ารักจังถามดิ
น่ารักจังพี่
ชื่อซี
อุ๊ย
ชื่อซีชื่อซี อายุเท่าไหร่
อายุสิบแปดแล้ว
ฮะ
ก็สิบแปดแล้วบอกไปดิ
จะสิบแปดแล้วจะสิบแปดแล้วสิบเจ็ดจะสิบแปดแล้ว
เออ แล้วมีมีแฟนยังครับ
เรียนอะไรอ่ะ
มีแฟนหรือยังครับนี่
ไม่มีไม่มี
เขาถามว่ามึงเรียนไหน
เรียนไหนครับนี่เรียนไหน
เขาถามมึง
เรียนหอการค้า
เรียนอยู่แถวนี้ คอนแวนต์ครับ
คอนแวนต์พ่อมึงอะมึงรู้จักเหรอ
คอนแวนต์กรุงเทพครับ
โอ้โหคอนแวนต์กรุงเทพ
ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อเนี่ยชื่อเดฟครับ
เออลูกครึ่งบอกไปดิ
อันนี้ชื่อแรมนี่
ชื่อซีน
มีแฟนยังครับอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุเท่าไหร่นี่มีแฟนยัง
อายุสิบแปดจะสิบเก้าแล้วยังไม่
เฮ้ยงั้นผมต้องเรียกพี่แล้วว่าดิ
เออมีไอจงไอจีมีเฟซไหมถามดิ
พี่มีไอจงไอจีครับได้ไหมครับ
เขาไม่ให้
พิมพ์ให้หน่อยมือมึงใกล้น่ะ
ค้างไว้นะครับถือที่จอค้างไว้ก็ได้
และอีกคนน่ะมีแฟนยังครับถามดิ
อ๋อได้ได้ได้
อีกคนมีแฟนยังครับ
คนนึงมีแฟนยังครับอีกคน
ไหนไหนอ่ะ
มันกลับ
พิมพ์ให้ได้ไหมถามเขาดิพิมพ์
ให้ได้ไหมพิมพ์ให้ได้ไหมไออีกคนนี่มีแฟนยังครับ
มีแล้วมีคนมีแล้ว
มีแล้วอ๋องั้นผมชอบผมชอบพี่ได้ไหมบอกไปดิ
งั้นผมชอบพี่ได้ไหม
เออนี่แหละ
คนไหน
คนที่เพิ่งได้ไอจีไปครับ
คนที่ดัดฟันน่ะคนที่ดัดฟันให้จีอ่ะ
คนที่ดัดฟันนะให้ไอจีอ่ะ
เออ
ให้แล้วไอจี
เดี๋ยวพี่ไว้เดี๋ยวผมโทรไปหาครับ
โอเค
เฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยจีล่า
นั่นน่ะให้คนดูน่าจะเห็นแล้ว
โอ้กูยังไม่ได้เลย นี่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 ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดนะอุ้ย
แล้วนี่
ยูไปอาบน้
อาบนะครับ
น่ารักนะไอ้ซอยคนนี้น่ารัก
ำไม่ใส่ชุดนักเรียน
เอใส่ใส่ก็จะเปลี่ยนทีเดียว
อายุเท่าไหร่ครับถามเขา
อายุเท่าไหร่ครับนี่
ให้ทาย
เจ็ด
เอ้ยถูก
เท่ากันบอกไปดิสิบ
เท่ากันเลยเท่ากันเลยสิบแปดแล้วปีเนี้ย
เออโกงอายุไป
เกิดสี่เก้า
โอ้โห
เอาจริงสี่เก้านะเกิดสี่เก้า
เขาหมายถึงขำมึงอ่ะเมื่อกี้นะเขาขำอ่ะเฮ้ยจะเจอไหมเนี่ยได้คนเดียวเองคนเมื่อกี้เฮ้ยอุ้ยนี่แหละเอาอีมึงกดทำไม
ครับอุ้ยนายมีตัวเล็กป่ะเนี่ยตัวเล็กสองตัวเล็กสองวางไว้ใต้สะพานเดี๋ยวเอาคืนนี้โอเคโอ้ยจัดไปพี่ชายนายแก้ว
สวัสดีครับน้องชาย
พี่ชายนี่แรปเปอร์มันนี่พี่
ไม่แรปเปอร์ครับน้องชาย
ฉันไม่รู้แคปหมูแน่นอน
ยับยับครับ
ยับเอาต่อดิพี่
แคปหมูแคปหมี่แคปมาดู
ไม่ไม่น้องน้องน้องชาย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 ปัญญาอ่อนอะไร
นี่มันเจ็ดประจันบานมันเนี่ย
เจ็ดประจันบาน
จะเป็นชันบานว่ะมึงถามไม่ใช่
ขาดุนมันนี่
เออ
ขาดุนไหม
อะไร
ขาดุนไหม
ขาดุนอะไรขาดุนเลย
หุ่นไหมหุ่น
ถามที่คนกลางเป็นอะไรอ่ะ
คนกลางเป็นอะไรพี่
คุณกลางหนาวเนาะ
โอ้ยอร่อยไหม
โอ้ย
กินในห้องน้ำทำอะไรห้องน้
ถามมาดิอร่อย
ำห้องน้ำไปทำ
ห้องนอนครับ
ห้องนอน
กินอะไรอะเมื่อกี้
อะไรเมื่อกี้
กินน้ำ
แล้วนั่นน้ำอะไรขาวๆที่ปากอะพี่ อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่
นึกว่านึกว่าน้ำอะไรขาว
แผ่นแปะคิ้วครับ
ๆใต้ใต้สะพานนะพี่เอามาให้ผมหน่อยได้ไหมใต้สะพานตัวเลขสอง
ด้วย
เอางี้พี่
เดี๋ยวนี้
ใต้สะพาน
พี่มีม้าขายไหมถามดิ
พี่มีม้าขายไหม
จัดไป จัดไปจัดไป
จัดไปไหน
ไปไหน
มีมีมี
อ๋อมีเหรอไหนไหนโชว์หน่อยโชว์ของหน่อย
ฮะ
โชว์หน่อย
ไม่ไม่ได้
แต่เหลืองเหลืองนั่นเริ่ม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะพี่บอกดิพี่โดนตัวไหนนี่ผม
พี่โดนตัวไหนมาดิตัวแรงไหมอันเนี้ย
สี่ขาเลยเนาะโดดยันเลย
ใช่เหรอแรงนั้นแรงเลยนะแรงเลยใช่ไหม
ราคาเท่าไหร่เนี่ยพี่โดนไป
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
กินน้ำไม่หยุดเลย
กินน้ำไม่หยุดเลยนะ
โอ้ ห้าแสนอ่ะ
โหโคตรแพงอะไรห้าแสนนี่
ผมขอดูได้ไหมนี่
ขอดูได้ไหมนี่
เออมา
อะไร
พี่พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยตอนเนี้ย
ตัว
พี่พูดไม่รู้เรื่องนี่
หน้าเหมือนคนง่วงนอน
อ้าวคนนอนดาวมีดาวไหมมีดาวไหมแถวนี้ดาวดาวเยอะไหม
ดาวเยอะไหม
ดาวไหม
หน้าแดงกำอ่ะ
แดงไม่ดี
คืออะไรน้ำแดงอะถามเขาดิ
น้ำแดงคืออะไรนะน้ำแดงใส่อะไรบ้าง
พี่พี่เอาไปทุบแล้วมาผสมน้ำมัน
อะไรนะพูดถาม
พี่เอาไปทุบแล้วผสมน้ำ
มัน อัดร้อยเมตร ร้อยเมตร ถ้าถ้าหมดหัวนี่นะ พี่วิ่งจากนี่ไป อุดรยังไง
โอ้โหพี่อยู่ไหน
หมุนพี่วิ่งไปอุดรยังได้
ใช่พี่
กาฬสินธุ์เนาะ
โอ้โห
โคตรโหดเลยผม เอฟ ซี
พี่ได้ตัวมาเท่าไหร่เนี่ย
ได้ตัวมาเท่าไหร่เนี่ย
ตัว เก้าแสน
เก้าแสน อุ้ยรวยเลยนี่
พี่
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
อ่าด้วยเลย
Okay.
เอ้ยมันไหวไหมซอย
มึงไปดิมันไม่ไหวแล้วไอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันจะหลับไม่ได้เลย
มันจะหลับไม่ได้
มันเป็นมันเมาเปล่าเนี่ยวิ โอ้ผู้หญิงกว่าจะเจอเฮียแม่งโอมิแม่งมันเป็นแอปที่แบบว่าหา
เฮ้ยสวัสดีครับ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
สวัสดีครับ
เฮ้ยไอ้เฮีย มันสวัสดีครับได้ไงอ่ะ หูกูฝ่าหรือเปล่าวะ
ไปเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละอย่าเพิ่งปั่นนะไอ้ซอยสเปคมึงไอ้ซอยไอ้ซอย
ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อ พิมพ์กับพลอย
เอ้ยอย่าปั่นนะอย่าปั่นนะ
เป็นแฝดกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เลียล้มดิเลียล้มโชว์ไปทีนึง เลีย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 ไม่เลียเลียหน่อยเลียหน่อยเร็ว
ไม่ผมสิบแปดแล้วครับ
เลียล้มไปแล้วด้วยบอกเลย
เรียนล้มไปแล้วด้วย
เออ
ฮะ
เลียล้มไปแล้วบอก
เรียนล้มไปแล้ว
เออโชว์ไปโชว์ไปโชว์ไป
อุ๊ไปแล้ว
เฮ้ยจำดูไม่ดีอุ้ยเออเออ
เลีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่โรงเรียนอะไรอ่ะ
เป็นอยู่ครับ
อุ้ยน่ารัก
เนี่ย
น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ย
แต่
มีแล้วอะดิ
ไม่ติดครับ
เลียล้มโชว์เลียล้มโชว์หน่อย
ไม่ติดด้วย
พี่ติดนะ
เลียล้มเลียล้มเลียล้มหน่อยเลียล้ม
อายุเท่าไหร่
อายุสิบแปดครับ
บอกว่าดิเลียล้มไปแล้วนะ
เรียนล้มไปแล้วนะ
โชว์
ยี่สิบห้าแล้วอะดิเสียดาย
ฮะ
เห็นไหมผู้หญิงเขาชอบเลียล้ม เหี้ย